พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ประทานชีวิตให้กับเราวันนี้ แล้วก็ขอบพระคุณพระองค์ที่ให้เราได้เข้ามายังนิเวศพระองค์ เพื่อเราจะได้นมัสการพระองค์ เพื่อเราจะได้ทำสิ่งที่พระองค์พอพระทัย พระองค์เจ้าข้า ในเช้าวันนี้ขอพระองค์ได้โปรดตรัสกับเรา ขอพระองค์โปรดให้เรารู้พระทัยของพระองค์ และเพื่อเราทั้งหลายจะดำเนินตามพระทัยของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าพวกเราทั้งหลายอยู่ในโลกใบนี้ โลกใบนี้ให้ความเหนื่อย โลกใบนี้ก็ให้ความหนัก หนักกาย และเหนื่อยใจกับเราทั้งหลาย พระองค์เจ้าข้าเราเต็มไปด้วยความตึงและความเครียด ข้าแต่พระองค์เจ้า และทำให้เราทั้งหลายไม่ได้นอนอิ่ม และไม่ได้หลับสบายอย่างที่เราควรจะเป็น ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ขอพระองค์โปรดประทานพระพรของพระองค์ให้กับเราทั้งหลาย ดังที่เราทั้งหลายได้ยินพระสัญญาพระองค์ผ่านทางพระบุตรของพระองค์ว่า บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา เราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุข พระผู้เป็นเจ้าเราได้เข้ามาหาพระองค์แล้ว ขอพระเจ้าโปรดประทานการหายเหนื่อย และการเป็นสุขใจกับเราทั้งหลายด้วยเถิด ข้าแต่พระองค์เจ้าปัญหาที่หนักมากบางทีก็ไม่รู้ว่าจะระบายให้ใครฟัง นอกจากพระองค์ บัดนี้พระผู้เป็นเจ้า ในความเป็นจริงที่เรายอมรับต่อพระพักตร์พระองค์ว่าเราเป็นมนุษย์ดินเหนียวถูกสร้างขึ้นมา และต้องแบกรับภาระต่างๆ และต้องพบกับปัญหามากมาย ปัญหาบางอย่างเราก็แก้ได้ ปัญหาบางอย่างเราก็แก้ไม่ได้ ข้าแต่พระองค์เจ้า บัดนี้ขอพระองค์โปรดอวยพระพรที่เราทั้งหลาย จะเป็นผู้ที่รู้ซึ้งและเข้าใจถึงปัญหา เมื่อเรามีปัญหาขอพระองค์ประทานปัญญา ปัญหาเมื่อเจอปัญญา ปัญญาจะวิเคราะห์ปัญหา และทำให้รู้ว่าปัญหานั้นมีที่มาอย่างไร มีที่อยู่ตรงไหน และมีที่ไปตรงไหน ขอพระเจ้าโปรดให้ปัญญานั้นช่วยเราไม่เพียงแต่สามารถวิเคราะห์ปัญหาได้ถูก ว่ามันเกิดมาได้อย่างไร และมันอยู่อย่างไร และมันจะนำเราไปที่ไหน เท่านั้น แต่ขอพระองค์ประทานที่จะให้ปัญญานั้นสอนเราว่า แล้วปัญหาที่เราพบนั้น เราจะแก้ไขมันอย่างไรด้วยเถิด ข้าแต่พระองค์เจ้าลำพังรู้ว่าปัญหาคืออะไร แต่ไม่รู้วิธีแก้ปัญหา เราก็อเนจอนาถเสียเหลือเกิน เราจึงขอพระผู้เป็นเจ้าได้ประทานสองสิ่งกับเรา คือความรู้ถึงปัญหา และความรู้ว่าจะแก้ปัญหานั้นให้ลุล่วงไปอย่างไร เหมือนนายช่างผู้ชำนาญ เมื่อตรวจดู เครื่องกลแล้วพบว่าเครื่องกลไม่ทำงาน เขาก็พยายามดูว่าปัญหานั้นอยู่ตรงไหน และเมื่อเขารู้ว่าปัญหาอยู่ตรงไหน เขาลงมือแก้ณจุดนั้น และสุดท้ายเครื่องกลนั้นก็สามารถทำงานได้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง ขอพระเจ้าอวยพรเราทุกคนให้เป็นผู้ช่ำชองเชี่ยวชาญในการแก้ปัญหาของตัวเอง และปัญหาของผู้อื่น ที่มาปรึกษาหารือกับเราด้วย พระองค์เจ้าข้า ในสิ่งที่เราไม่สามารถ เรายังสามารถที่จะนำสิ่งเหล่านั้นฝากไว้กับพระเจ้า ผู้ไม่จำกัดในเรื่องฤทธิเดช ในพระปัญญา และในความรักเมตตาของพระองค์ โดยความเชื่อว่าพระผู้เป็นเจ้าพระองค์ผู้ใส่ใจในรายละเอียดของเราทั้งหลาย แม้เส้นผมบนศีรษะของเรา พระองค์ก็ทรงนับไว้แล้วทุกเส้น จะทรงช่วยเราทั้งหลาย ให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆ ไปโดยพระคุณของพระองค์ ไปโดยการอัศจรรย์อย่างที่เราไม่ทราบว่าจะอธิบายด้วยเหตุผลอย่างไร ข้าแต่พระองค์เจ้า สำหรับพระองค์แล้ว คำว่าเป็นไปไม่ได้ก็ไม่มี พระองค์จะทำทุกสิ่งได้ และพระองค์ทำทุกสิ่งได้ ตามพระทัยพระองค์ เราทั้งหลายอธิษฐาน เช้าวันนี้ฝากชีวิต ครอบครัว การงาน การเรียน ความรับผิดชอบของเราต่างๆ ไว้ในการอวยพรของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน